ข้ามาไกลนับพันลี้เพื่อมาฆ่าเจ้าไงล่ะ รอก่อน ข้ามาไกลมาก นั่นไง เยอะเนาะบอดเยอะจังเลยนะ เข้าไปมั่ว แปลงร่างซะงั้น มึงเปิดบังใครแล้วมึง
Fools have launched an assault.
แล้วมึงเอากู ไปละจ้าแม่จ๋า ไปละ แมว แมว แม่งเปิดบังใครแล้วเอาเราซะงั้น บ้านะ อย่าไปหาบัง ไปไหนนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Naraka Naraka เด้ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอมยูส พูดดีๆไม่ได้เหรอฮะ เราจะมาแตะก้อน ไหนวะ สีทองหนูขอ
How fortunate.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระบี่ แต่ว่าไม่มีเกาะไม่มีเกาะหนูไม่มีเกาะตอนนี้น่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Moonbane favors me.
เฮ้ ย เกาะหนูล่ะแม่ กลัวตายยังเลยเนี่ย แม่ แม่จ๋าเกาะหนูเนาะเกาะหนูเด้ เยี่ยม เยี่ยม
Moonbane favors me.
เอาละเกาะม่วง เอาละ ดูว่าใครเป็นใครแล้วครับตอนนี้ล่ะ ไปเลย มาเพื่อแตก บอลคนปะ
To battle!
บอลหรือโข่ง ไม่รู้ละ อันตราย ไหนอะเอา ไหนอะ ท่านจอมยุทธในบ้านเลย เอา ไหนอะ เอา ไหนอะเอาเรียนซ่อนหา ไหนอะ เอา เฮ้ยมึงเรียนซ่อนแอบปะเนี่ยลูก
Moonbane favors me.
เอาละเกาะอีนี่ แล้วมึงอยู่ไหน โอ้ยเธอหวานเจี๊ยบ ข้างล่างอ้อน่าจะบอดอะขึ้นไปเลยสิ อย่างอยู่ดิ อุ้ยอะไรวะ ดูมันทำ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย กูก็โมโหแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
It is fixed.
มัน อะไรวะ ทำไมมัน
The eye opens.
สักอย่างหรือวะ นั่นแหละ ปล่อยฟางเดียวเอาดิบอสนั่นแหละ สอง
Your penance.
เฮ้ย
The shadow will shortly begin to spread.
เอาไงวะ ไป ปึ๊บ เหยียบอากาศ ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าว ข้ามาไกลนับพันลี้ เพื่อมาฆ่าเจ้าไงล่ะ รอก่อน ข้ามาไกลมาก นั่นไง เยอะเนาะบอดเยอะจังเลยนะ เข้าไปมั่ว แปลงร่างซะงั้นมึงเปิดบังใครแล้วมึง
Fools have launched an assault.
แล้วมึงเอากู ไปละจ้าแม่จ๋า ไปละ แมว แมว แม่งเปิดบังใครแล้วเอาเราซะงั้น บ้านะ เหยียบไปหาก่อน ไปไหนนะ ยิงใครวะ ยิงเราเลย ยิงพี่เลยน้องพี่มาหาแล้วไปละกูกลัว มาแตก อ้าวหนี ตามดิครับแม่
I love this part.
หายตัว
Too late to choose an epitaph.
หายตัว
Repaired.
เอาเหลือ6แล้ว เหลือ6แล้วเหรอ เฮ้ เอาดีๆเถอะนะ แล้วเราจะไปหาคนที่ไหนวะ <laughs> เหลือ6หน่อนี่นะ แล้วเราจะหากันเจอไง เอาแล้ว
Sharp as hate once more.
ตามหาคนรักสินะ สามภพสามชาติเลย โอ้โห หากันเจอปะเนี่ยวัยรุ่น บอทตอนนั้นยังไม่ตาย
Let's go.
ถ้าเราไม่ตายมันก็ตายมีแค่นั้น งั้นเราก็ไปตายกันเถอะ สามภพสามชาติ มาละฉันมาหาเธออีกแล้วแหละ วิ่งมาเป็นพันลี้เพื่อมาเจอเธอ มาเลยหนุ่ม
They are attacking me.
เปี่ยง ปล่อยฟ้ากูไม่ได้เล่นเลย อย่าทำไปเล่นดิ ปั๊มยาเสียเลือดอีกแล้ว
Repaired.
แม่งดอกดีดีแบบ
That is futile.
ตาย ตาย ตายไหม ตายไหมตายไหม
That is futile.
ตายไหมเออ <laughs> ฉันจะกด F ตั้งนานแล้วล่ะ
The shadow will shortly begin to spread.
แต่มันดีเลยอยู่แล้ว
Battle-worthy once more.
ท่านจอมยุทธพวกท่านอยู่ไหนกันเนี่ย สามภพสามชาติน่ะ ไหนวะ เอ๊ะโอ้โหมันอยู่นี่กันหมดนี่นะ มันคือบอทใช่ไหม อันนี้น่าจะไม่ใช่บอทเพราะมันยิงอะ
We fight.
ลูก
That is futile.
มันตีแหงจังวะ
The eye seeks blood.
ตายสิ ใครวะ
Your penance.
นี่เป็นอะไร ท่านเจ้าอยู่ไหนอะ อ้าวหาย อ้าวหาย อ้าวท่าน
It is fixed.
เอ้าไปยุ่งกันอยู่บ้านอยู่ว่างั้นน่ะ ก็สิหายตัวเนี่ย เฮ้ เฮ้ ก็อยู่กันมึงก็เห็นกันอยู่ไม่ใช่เหรอหายไปไหนวะ เฮ้ไม่เอาหน้าหายไปไหนอ่ะ มันจะไม่จบนะท่านจอมยุทธมึงไปไหนเนี่ย หายเลย เอาเธอ อ้าว หายจริงดิ เอา ดี เธอน่าจะนับอยู่นาว่ามันเหลือแค่นี้เธอ หวานเจี๊ยบ หวานเลยอ่ะ หาอีกเฮ้ยสามภพสามชาติ หาอีกนะโอ้ย
The shadow will soon spread.
เธออยู่ไหนเนี่ย อ้าว โอ้ยกูละเงินละงอปกคอหวานน้ำตาลส้มบังยมฟาด อ่ะ โอ้ มีกันแค่เนี้ยก็หนีกัน โอ้เธอ เหนื่อยไหมล่ะ
The shadow spreads.
เหนื่อย เชี่ย เธอจะไปไหนน่ะ คือต้องรอใช่ไหม คือ ต้องรอกันใช่ไหม โอ้สามภพสามชาติ ไปไหนวะไปไหนของเขาวะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด จะไม่เจออีก เธอจะมาเมื่อไร เอ๊ะ ไปไหนวะไปของเขาวะ มัน ไปไหนของเขาวะ คนรอก็ท้อเป็นนะครับ
Eye opens.
เอาละทำไปตายเต็มแล้วด้วย เขาน่าจะเหลือถ้าไม่ตายนะ แล้วเขาไปไหนวะ
Let's go.
แต่ว่ามันเห็นเรา ว่าแล้วมันจะเห็นเรา นั่นไงตัวเธอเห็นแน่ ฮึบแน่ เอามึงตัวเธอ
To battle.
The shadow will shortly begin to spread.
Raise colors.
อะไร ตายแล้ว
Ah, immaculate once more.
มาโดนมา
The eye seeks blood.
ปึ๊บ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 โดนเป็นกุ้งเลยอ่ะ
The shadow thickens.
Impossible. Too late to choose an epitaph.
<laughs> แรงจังวะ เดี๋ยวไปกุ้ง สามภพสามชาติ ไปตามหากันเจอ หาจะไหล